สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม พุทธประวัติจากพระโอษฐ์คลิปนี้นะครับเสนอตอน การอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิตครับ ซึ่งในตอนนี้เป็นคำที่พระอานนท์เล่าแก่ภิกษุทั้งหลายต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาค ถึงเรื่องที่เคยได้ฟังมาจากพระผู้มีพระภาคเองครับ ซึ่งมีใจความว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมบังเกิดขึ้นในหมู่เทพชั้นดุสิตดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่พระโพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมบังเกิดขึ้นในหมู่เทพชั้นดุสิตนี้ ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิตดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่พระโพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิตนี้ ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนอานนท์โพธิสัตว์มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิต จนกระทั่งตลอดกาลแห่งอายุดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่พระโพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิต จนกระทั่งตลอดกาลแห่งอายุนี้ ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค นี่คือตอนการอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิต ซึ่งความแปลกของเรื่องนี้นะครับก็คือพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสเล่าเสียเองแต่ยกให้เป็นหน้าที่ของพระอานนท์เป็นผู้เล่ายืนยันอีกตอนหนึ่งครับ